เดี๋ยวนะ มีปัญหาเยอะๆนี่ให้ไปอยู่บ้านพักคนชราเลย ฉันจะจะหมดความอดทนกับแกแล้วนะพรุ่งนี้ฉันจะส่งแกไปอยู่บ้านพักคนชราเลยเห็นลุงโก้บ้างไหม
ไม่เห็นนะป้า
ป้าหาตั้งแต่เช้าแล้วหาไม่เจอเลย
พี่แอน มาช่วยเก็บผักให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดีจ้ายียีหมิง
สวัสดีค่ะป้าส้ม
สวัสดีครับลุงโก้
วันนี้มีอะไรกินบ้างเนี่ย
มีกับข้าวแค่อย่างเดียวแล้วนะป้า วันนี้เอาข้าวมันไก่ไหมคะ
อ๋อได้ได้งั้นป้าเอาข้าวมันไก่กล่องนึงนะป้าเอากินกลับบ้าน
ได้ค่ะได้ค่ะรอแป๊บเดียวนะคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวจัดให้
อยู่ดีๆสิอย่าไปยุ่งของของเขาฉันน่ะปวดหัวกับแกเลยจริงๆ ต้องคอยมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวบ่นนั่นบ่นนี่เดี๋ยวนะ มีปัญหาเยอะๆนี่ให้ไปอยู่บ้านพักคนชราเลย นิ่งๆจ้า
ค่ะ
เท่าไหร่จ้า
สี่สิบบาทค่ะ
จ้า
นี่ครับ
ขอบใจมากนะ
ไว้มาใหม่นะครับ
จ้ากลับที่คอยบ่นอ่ะดูตาม้าตาเรือมั่งเดินข้ามถนนเนี่ยไม่บ่นตลอดเวลา
หมิง ลุงโก้น่าสงสารเนาะป้าส้มอ่ะดุลุงแกทุกวันเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าส้มสวัสดีครับลุงโก้
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้ทานอะไรดีครับ
เออวันนี้ป้าเอาข้าวมันไก่สองจานนะทานที่นี่นะ
ได้เลยครับเชิญนั่งก่อนเลยครับ
จ้ะ
เรียกข้าวมันไก่ผมหน่อยสิ
ค่ะ
เดินเร็วสิชักช้าอยู่นั่นแหละ นะยิ่งแก่ยิ่งเลอะเลือน ดูแลยากจริงเลย
นี่จะน้องพิมพ์ยกไปเสิร์ฟโต๊ะสามหน่อยนะ
นี่ค่ะข้าวมันไก่ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณจ้า อ่ะ ถือแน่นๆ กินดีๆสิ เนี่ยหกหมดแล้ว ฉันละเบื่อแกจริงๆเลย วันๆน่ะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจฉันเลย ยิ่งแก่ยิ่งเหมือนเด็ก ฉันจะจะหมดความอดทนกับแกแล้วนะพรุ่งนี้ฉันจะส่งแกไปอยู่บ้านพักคนชราเลยฉันขี้เกียจดูแลแกแล้วรีบกินจะได้รีบกลับเร็วๆ
นี่ยี
อืม
ถ้าสมมุติว่าเกิดวันหนึ่งผมแก่ไปอ่ะ ผมความจำเสื่อมเหมือนลุงโก้เป็นอัลไซเมอร์ คุณจะด่าผมเบื่อผม แล้วสุดท้ายทิ้งให้ผมไปอยู่บ้านพักคนชราไหมเนี่ย
แหมที่รักอีอย่าไปทิ้งที่รักได้ยังไงอะ ไม่ว่าที่รักแก่ไปอะเป็นยังไงอีก็จะรักที่รักตลอดชีวิตนะคะ
แหมน่ารักที่สุดเลยมากอดที ไปทำงานได้ละ
เนี่ยที่รักเดี๋ยวซื้อไก่สามโลนะ
ระวังอะไร
ยียีหมิง
เอาปลาส้มเกิดอะไรขึ้นใจเย็นก่อนค่อยๆพูดค่อยๆจา
เห็นลุงโก้บ้างไหม
ไม่เห็นนะป้า
ป้าหาตั้งแต่เช้าแล้วหาไม่เจอเลย
แล้วบ้านตาเฉียงล่ะ
ป้าไปมาแล้วไม่อยู่
ป้าส้มใจเย็นใจเย็นนะลุงก็คงไม่ไปไหนไกลหรอกป้า
ป้าหาทุกที่แล้วที่แกชอบไปเนี่ยป้าก็ให้ลูกชายแกหาเหมือนกันก็ยังหาไม่เจอเลย
ป้าใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวผมกับยีจะไปช่วยตามหาลุงโก้เขาไม่หายไปไหนหรอก
ใช่ใช่
จ้าจ้าขอบใจมากขอบใจมาก
น้องพิมฝากร้านหน่อย
อ๋อได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่กับยีจะไปตามหาลุงโก้ไป
โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย พ่อ พ่อไปไหนมาเนี่ย ผมกับแม่วิ่งหาพ่อทั้งวันเลยอะ
เอ้าใคร ใครเป็นพ่อคุณ ผมยังไม่ได้แต่งงานเลยนะ มาเรียกผมว่าพ่อได้ไง
พ่อไปเรากลับบ้านกัน
คุณจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย อย่ามายุ่งกับผม ผมไม่รู้จักคุณ
เอ้านั่นไงอยู่นั่นไง
ใช่ใช่ป้าส้มไป ป้าส้มป้าช่วยหน่อยนะคะป้าส้ม
พ่อไปเรากลับบ้านกัน
ตะโก้ ตะโก้เป็นไงมั่งอะเฮ้ยเราไปฉันเป็นห่วงคุณแทบแย่เนี่ย ฉันตามหาคุณทั้งวันเลยนะเป็นไงบ้างอะฮะ
น้องส้ม พี่ซื้อดอกกุหลาบที่น้องส้มชอบมาเซอร์ไพรส์ แล้วพี่มีอะไรจะให้ด้วย ดูนี่สิ น้องส้มแต่งงานกับผมนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะรักและดูแลน้องส้มไปตลอดชีวิต
ขอบใจมากนะโก้ ขอบคุณมากจริงๆ มามามาขึ้นมานั่งข้างบนก่อน ขอบคุณอีกครั้งนะ ที่ไม่เคยลืมกัน ไปลูก เรากลับบ้านกัน
ไปครับแม่ ขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากนะครับ
หาเจอสักทีเนาะ เรากลับบ้านกันเถอะ
อันความรักคือสิ่งมหัศจรรย์ แม้เราจะเจอเรื่องราวต่างๆมากมาย แต่ก็ไม่เคยลืมคนที่เรารัก